อันนี้ก็เป็น ที่พระอาจารย์พระธุดงค์มาดูนะครับ ดูตัวเลข จากพญานาค ไอ้ตัวใดก็เห็นปะ
มาฟังตัวนี้กัน
เห็นปะ
ปูเพิ่นว่าอยู่ไสล่ะอยู่ในตาเพิ่นว่า
อยู่ในตาครับ
แต่นอกกาคือบ่เห็นเนาะว่าซั่น
ส่งเข้าไปใกล้ๆ ส่งเข้าไปใกล้ๆเออ
แม่มันนี่ แดงจึ้งครึ่งว่าซั่น
เห็นปะ
เห็นแต่ตาผมนี่แหล้ว
<laughs> เอาเผื่อ FC เห็นเนาะ
ใส่ว่า อ๋อส่องเบิ่ง
โอ้ยม
อิหยังก็เป็นไปได้
องจังใดเนาะ
อยู่ฝั่งไหนเนาะบัดนี้ เพิ่นว่าอยู่ในนี่ล่ะเลข
นั่นอยากถูกกูเมาเหรอ
พระธุดงค์เพิ่นเห็นปะ
แม่นครับผม อ๋อครับบัดนี้ก็สิได้พามาเบิ่ง อยู่ในตาพญานาคครับพระธุดงค์เพิ่นบอกพระธุดงค์หรือพระตีเพิ่นบอกว่าอยู่ในตาพญานาคเพิ่นได้ตัวสีเขียวได้64เนาะครับ ตัวสีแดงได้13ครับผมมาส่องนำกันครับบัดนี้ส่องเบิ่งครับผม
<laughs> เอา
ส่องเบิ่งแม่นบ่ถูกบ่เห็นบ่ว่าซี่
เห็นบ่กล้าพารวยเห็นบ่
เห็นบ่ ปึ๊บ เอาส่องเอาเด้อครับเด้อแคปหน้าจอ เอาเบิ่งอีกทางหนึ่งครับบัด เบิ่งโดนบ่ได้ อึ๊บ กาพารวยคือบ่เห็นเนาะ
อืม
เห็นแต่กล้องโทรศัพท์เจ้าของ
<laughs>
โอ้มืออึมครึมเลย
มืดอึมครึมครับ
บัดนี้สิพาเบิ่งตัวสีแดงขออนุญาตถ่ายทำหน่อยเด้อปู่เอ้ยให้เห็น
ขออนุญาตนะครับ
จะจะ ตัวแกล้งๆจ๊ะๆจักตัวนี้เป็นหยังตองวดนี่แม่นแท้เด้อแต่ก็ว่าตองวด
อืม
แต่กล้าไปเจิมรถตองวดก็ยังเกือบมันลืมซื้อใครอยู่ซื้อตั้งแต่เจิม
เออ
ซื้อตั้งแต่มือเจิมเลยซื้อวันที่
เห็นบ่เห็นบ่
18วันที่หยังเกาะ
ขออนุญาตเด้อปู่
วันที่หยังเกาะ มือไปเจิมรถ ขออนุญาตเด้อครับเด้อใส่เกือบขึ้นสูงเลย
โอ้ผมเห็นแต่ผมไม่ได้รูปนะ
แม่นครับแม่น นั่นล่ะเห็นแล้วบัดนี้
เห็นยัง
เห็นกล้องเจ้าของอยู่ในตาพญานาค
เห็นรูปเฉพาะเดียว
อ๋อเบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งตัวเลขนำ
<laughs> อืม
พระธุดงค์ดีกว่ามึงอยู่ในกระดาษดีกว่าผมว่า
ไปดูตัวเลขกับพระธุดงค์ดีกว่า ครับ
เอาครับบัดนี้
บ่เห็นหรอก พญานาคนี่เพิ่นใหญ่มาแต่ไส
เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขจากพระธุดงค์หรือพระตีดีกว่านะครับเพราะว่า เรามองไม่เห็น
เพิ่นต้องไปย้ายออกมาจากปากสางเด้นี่พญานาค
หายที่ตอนมันกลับเพราะว่ามาหลายคนเพราะว่าเฮาพอได้ลงกระดาษแผ่นเดียวแมันบ่ ครับ พอเฮามาเทียละคนเทียละคนเทียละคน บานนี้ป้าพวกเราปกติไปเขาจะเอาตัวเก่าอาจารย์พูดจะไปเด้อไป อาจารย์ก็ให้เอาไป บอกว่า แต่ว่าคัน หวยลาวของฮานอยลงมาเลย
มีแล้วบ่ค่ะ
ฮะ
มือขึ้นนี่บ่
อาจารย์
ขึ้นนี่
ฝันต่องวดไหมครับ
สองงวด
งวดฝันต่องวดหรือยังครับ
ตอนมื้อคืนนี่
ฝันดีบอ
มันก็ดีอยู่
ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ ฝันว่าซุ่มผู้ยิ่งมานั่นล่ะ ผู้ยิ่งมาหานั่นล่ะ
ผู้ยิ่งมาหา
แต่ว่ามื้อเช้านี่
อ๋อฝันว่าผู้หญิงมาหา
ก็เลยไปกวดแล้วก็ไปลูบ ข้างปู สีเงินกับสีทอง แต่ว่ามันสิอันนั้นบ่ บ่ฮู้คือกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลยครับ
แต่ว่าไปลูบปู่เล่นๆซื่อๆตัวก็ออกอยู่ตาเราเด้ล่ะ
โอ้
ออกอยู่ตา
อืม
ปู่อยู่ในวัดนี่บ่ครับ
ตรงไหนครับอาจารย์ อ๋อพญานาคใช่ไหมครับ โอ้พญานาคสอง
อืม
องค์
ครับ
สองท่านโอ้ครับ
แต่ว่าเลขออกอยู่ตาพญานาค
เพราะว่า
อ่า
อาจารย์ก็เข้าไปหั่นล่ะก็เข้าไป
อืม
ปฏิบัติปัดถากเล่าอยู่หั่นนะ
ครับ
พออาจารย์เข้าไปแล้วเมื่อเช้านี้เล่าสิให้แต่ว่า จักมันสิให้พากันพิจารณาเบิ่งนะ
ครับ
ก็ได้
อ่ะ
แต่ว่ามันเป็นจากตา
ได้อีกแล้วครับต่องวด
จากตา
นี่ต่องวดเนาะ
อ๋อได้งวดนี้เลยเนาะครับ
พอเฮาดอก แต่ว่า มี อยู่ไส พอเฮาก็สิอยู่หั่น
ครับ
มา นั่นก็ห้อยงูลงมาคืนนี้
ว่า
อืมหอยงูลง
ลงมือขึ้นดีบ่
ลบไปหรือยังครับอาจารย์
ลงไปแล้ว
โอ้
รูปไอ้
มีงูเห่าดอก
รอย รอย
มายามซื่อๆ
บ่
แต่ว่างูเจ้าที่อยู่นี่สิมีอยู่สองตัวงูจงอาง
มีสอง
ครับ
แล้วก็งู
ตัว
แต่ว่าสี งูเห่านั่นสิออกเพียกจักหน่อย
อ่า
แต่ว่าจงอางนี่ยาว
ครับ
แต่ว่าอยู่นี่ล่ะ เฝ้าอยู่นี่ล่ะ
โอ้
งูเจ้าที่แท้ๆสิมี จงอางน่ะคู่หนึ่ง
อืม
แล้วก็งูเห่าน่ะคู่หนึ่ง
ค่ะ
อยู่นี่ เพราะว่าสิลงมากินน้ำอยู่นี่
อืม พ่อ สวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตนะพ่อขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำ
ไม่เป็นไร
ครับผม
ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร
ครับ
พ่อขึ้นมาโทษจะบาปเลย พ่อยัน
ครับผม
เอาข้าวสารไปหลวงปู่
โอ้โหครับครับครับ
เขาจะลงไปกรุงเทพ
ครับ
ฝากญาติโยมทางโน้น
ครับผม
เป็นไงร่ำรวย
ก็พอได้ครับ
ดีพอได้
อาจารย์สิจับจุเขา
ครับผม
อย่าเอา
ดอกเนาะ
พอได้มันดีอยู่
แต่ว่าอัน
ก็อยากให้รวยแล้วว่า
ไอ้สี เขียว สีเขียว สีเขียวเพิ่นสี นี่ ตัวสีเขียวได้อยู่ตาตัวสีเขียว
ตัวสีเขียว
อืมลูกตาโตสีเขียว
นี่ตัวสีแดงทองเด้อ
โอ้คนละตัว
ตัวอาจารย์จับจุดใส่กัน อาจารย์พิจารณา
นี่เด้อพิจารณาเอาเด้อ FC ตัวสีแดงเป็น64หมดตัวสี แม่นบ่ ตัวสีเขียวนั่นผมบอกตัวแดงนี่มีแต่ตัวหนังสือและตัวแดง
1364
1364สองตัวเนาะครับเนาะ มีสองตัว
อืม
สิได้แบ่งปัน FC ทางนั้นเบิ่งนำเนาะครับเนาะ
เบิ่งนำ
เลขงามครับเลขงามครับ
อันนี้สียังกับคือตาสีเขียว
สีเขียวครับผมก็ว่าผิดผมเห็นสีแดงผมเลยบอก
64ที่เห็นอยู่ตาสีเขียว64
สีเขียว64แล้วก็
13นี่สีใดก็
ใหญ่นั่นเขาจะภาพ
เออ
อันใหญ่มันหัวต่อไปเมื่อวานนี่
ครับ
เขาจะภาพ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้อาจารย์จุดธูปบอก
ครับ
ขอเขาก่อน
เดี๋ยวรอย้ำอีกก่อนเนาะครับ
เพราะว่าอยู่นี่ก็สวดมหาจักรพรรดิก็สวด ถ้าว่างก็คือจังในไรสวดนั่นแหละตั้งแต่อาจารย์ก็เป็นคนบอกจดปลดเนี่ยคนบอกถึงผัง
ครับ
ก็ คนละคนก็ว่า ก็มีคน ในหมู่ในเฟซตั้งแต่ก็3,000คนคนละคนก็ว่าฉันไม่ชอบ ให้ออกสื่อก็มีอาจารย์ก็บอกไป ก็ชอบเขาก็ว่าต้องสบกันถามว่า การว่าเป็นสื่อกลางสื่อกลาง ดีบ่ดี คำว่าเป็นสื่อกลางดีไหม ก็ดีที่เฮาเฮ็ดจังซี่มันก็ดี ก็ ถามว่า มันมักไผมักมันมันแล้วแต่คำศรัทธาไผศรัทธามันเฮาห้ามความศรัทธาเฮาห้ามบ่ได้ ถ้าห้ามว่าเจ้าอยากกินเขาเด้อห้ามได้บ่บ่ได้ บ่ต่างกัน พราหมณ์ บ่ว่าจะพุทธ พราหมณ์อินดูคริสต์ หรือว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีหมด บ่ได้สอนว่าให้ทุกคนให้ตอกย้ำกันศาสนา พุทธคือว่าให้รู้จักให้อภัย ศาสนาพุทธให้เฮาหันหยังให้เราหันดูตัวเอง ตัวเราดีพอยังถึงไปตำหนิคนอื่นถ้าเรายังไม่ดีพอเราจะตำหนิคนอื่น ให้เรามองบ้านตัวเองมองบ้านตัวเองคืออะไรมองใจตัวเรานั่นแหละ เราจะไปดับไฟที่บ้านของคนอื่น เราต้องดับไฟที่บ้านของเรานั่นแหละคือธรรมะที่ดี
สา
สาธุ สาธุ
ข้อคิด
อาจารย์
ดีๆจากอาจารย์เนาะ
อาจารย์ ธรรมะมานำจ้ะเนาะสอน
สำนัก
ฟังเอา
ธรรมะ สอนจิต
ถามว่าอาจารย์นับถือ
ครับ
ปู่กับย่าศรีสุโธบ่นับ เพราะว่าฉันก็เกิด อยู่ที่อุดรธานี ฉันก็ได้บวชอยู่ที่บ้านดุง
ครับ
ฉันก็นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ครับ
นาคจะอยู่ใกล้มนุษย์มากที่สุด
ครับ
นาค เราจะอยู่ใกล้ ถ้าไผว่าพญานาคก็มี อยู่โบสถ์อยู่ศีลกระทุบออกซะทีละ
ครับแม่นครับ
มีมาตั้งสมัยพุทธกาล
แม่น
ถ้าใครว่านาคไม่มีเวลาบวชก็อยากให้ลูกเข้านาค
แม่นครับ
จับบวชแล้วได้ไหม
ครับต้องบวชนาคก่อน
เข้านาคก่อนต้องผ่านนาค
ครับต้องเข้า ก่อน
ให้อบรมตัว ให้นิสัยเป็นพระ พระคืออย่าง พระต้องมี พรหมวิหารสี่พรหมวิหารสี่คืออะไร เมตตามุทิตาอุเบกขา ถ้าขาดพรหมวิหารสี่เราก็ไม่ใช่พระ เราก็นั่งสมาธิไม่ได้ ถ้าฉันจะไล่พวกเธอไปไปไม่ต้องมาฉันก็ไล่ไม่ได้
ครับ
หรือว่าฉันจะ รอแต่ว่าจะรอศรัทธาโยมมาทำบุญกับฉัน ถึงจะให้เขาเข้าก็ไม่ได้ เพราะว่าที่เราทำอย่างนี้เอาอย่างนี้กันมันก็ดีดีกว่าเราไปปล้นจี้เขากินลักขโมยของเขากิน แต่ว่า ถามว่า ครูบาอาจารย์เนี่ย ลำบากใจไหม แต่ฉันก็ ยอมกัดลิ้นตัวเอง ยอมกัดลิ้นรู้ทั้งที่รู้ แต่ฉันก็ยอม ยอมเพราะอะไร ถ้าฉันเกิดความเมตตา มันก็ได้ขึ้นแก่ฉัน เพราะว่า เราเป็นพระเราจะเอาอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องมีการขาย ถ้าไม่มีญาติโยมใครเขาจะมาสร้าง ถามว่าพระหาเงินได้ไหม ไม่ได้ ใครจะสร้าง ใคร เขาจะจ้างฉันไปขับรถเทรลเลอร์ได้ไหมไม่ได้ ก็ผิดนั่นแหละฉันก็ต้องพึ่งโยมเหมือนกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ให้เราพิจารณา ถ้าไม่มีสื่อกลาง อะไรก็เรา ถ้าทุกคนมองกันในด้านลบอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องมองกันในด้านบวกมั่งด้านดีก็มี มันก็ธรรมดา เราอยู่ยุคสังคมปัจจุบัน เราต้องทำใจ
ครับ
แค่นี้แล้วเนาะ
ครับ
ฝากไว้แค่นี้
มาอย่างก็ได้ รับข้อคิดดีๆเนาะ ครับ
ขายดีบ่
ก็สิได้
แห้งบ่ทางนั้น
ขายดีบ่
ขายดี
เมื่อนั้นไปหาปูอยู่
ฮะ